สวัสดีครับเราอยู่กับเมคแคทแล้ววันนี้จะมาเล่นเกมอะไรเอ่อ เออ dingus อะไรสักอย่างนี่แหละครับ เป็นเกมที่จะให้ ตัว ที่จะให้เออ คนที่เป็นคาวบอยนะครับ ได้จับตัวปลอม อุ้ย จะรอดหรือเปล่า โอเคมานี่มานี่นะครับ โอเคได้ยังได้ยังได้ยัง เออ อุ้ยจะรอดหรือเปล่า ได้ปะ อุ้ย เสียวอะ โอ้โห สวยละสวยละ อุ้ยโอ้โห ตายจนได้โอ้ ขอโทษทีนะครับเมื่อกี้ก็มานี้แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ โอ้ย เสียดายเลยนะครับ แล้วบอทมันเดินไป มันเดินไปแบบ แปลกๆอย่างนี้แล้วมันก็กลับมาไม่ใช่หรอ เนี่ยเดินชนมุมแล้วก็กลับมามันผิดแค่ไหนอ่ะ ไม่เหมือนบอทแค่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอนะเดี๋ยวเจอนะ โอ้ย ตอนนี้เราเป็นวิญญาณอยู่นะครับเออไม่มีใครเห็นเรา นอกจากเพื่อนเรานะครับ เสียดาย แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่าเพิ่ง หลับตาไปเลยหลับตาไปเลยโย โดนใช่ปะ เป็นไร โอเค เฮ้ยคนนี้ก็เป็นแต่บอกนะว่ามีคนทำ quest เสร็จแล้วมันอันนี้ สิบห้าวินาทีใช่ปะ จากที่ดูแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอซ้อมก่อนนะครับ ขอซ้อมขอซ้อมเผื่อรอบหน้า เผื่อรอบหน้าได้เล่นนะครับ โอ้เวอร์ hunter ชนะนะครับโอ้เสียดายเลย อ๋อแต่ไม่เป็นไร You are hunter เย้ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวไอคนแรกที่ผมสงสัยคือคนนี้นะ เฮ้ย ไม่ไม่ไม่น่าจะไม่ใช่ อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหยุดอะไรครับหยุดอะไรครับเนี่ย เฮ้ยหยุดนานเกินไปแล้วนายอ่ะ ไปบ้างเฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะ เดี๋ยวแอบนะครับแอบ ใช่ปะ เอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยไม่ต้องหรอก เออโอ้โห สุดยอดมากเพื่อน แน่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  แปลกๆแล้วคนเนี้ยเดินเร็วกว่าคนอื่นนะใช่ปะไม่ใช่หรอกมั้ง โอ้โห เฮ้ยเพื่อนเก่งจังเนี่ยนายอ่ะ ยังไม่ได้สักคิวเลยเนี่ย เดี๋ยวอย่าบอกนะว่า นั่นไงนั่นไงเดี๋ยว ใครทำ quest แดงฮะ ตอนนี้ไอคนที่สงสัยนั่นก็คือไอเหลืองเนี่ย ไอเหลืองเนี่ยสงสัยมากอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคไม่ใช่นะครับ คือถ้ายิงแล้วมันไม่ใช่ตัวจริงก็จะแบบโดนปิดตานะครับ ก็คือเรานั่นแหละปิดตาเอง ฮึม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 เห็นอยู่นะ เห็นอยู่นะ เฮ้ย ซุ่มซุ่มซุ่มตรงนี้ แล้วเราซุ่มแต่ตรงนี้ไปไม่ดีเหรอ โอ้โห เฮ้ย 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 เก่งเกิน เฮ้ย เดี๋ยว คนนี้มีการหลบว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อืม ขอไอ้คนนี้ได้ปะ ไอ้เขียวเนี่ย ได้ปะ ได้ปะ ยิงดิ เอ้า โอ้โห แพ้โดนปิดตาเฉย มันน่าจะมีใครคนหนึ่งที่มาอันนี้ ใครใครหืม เดี๋ยวยิงหมดเลยฮะ ไม่เห็นหรอกแบบนี้ เดี๋ยวซุ่มดูใครทำ quest แดงนะครับ ใครทำใครทำทำเลยทำเลยไม่มีใครว่าทำเลย quest แดงอ่ะทำเลย เอาเอาเอาทำดิทำดิ ไม่มีใครทำใช่ไหมสรุปอ่ะเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะไอ้เขียวนี่ใช่ปะ เขียวไหนอ่ะ มีเขียวหลายเขียวเหลือเกิน ใครจะไปดู ใครทำ quest แดงหืใครทำเดี๋ยวโดนนะ มันน่าจะมีคนทำอ้าว เออ hunter ชนะแล้ว แล้วทำไมผมเป็นอย่างนี้ แพ้เหรอ ไม่ได้สักตัวใช่ไหมก็เลยแพ้ You are hider เฮ้ย มันมีคนสงสัยผมว่า เฮ้ย โอ้โห อีเบาๆอี เราโอเวอร์ฮัน เฮ้ยชนะโว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกตาหนึ่ง โอเค ก่อนแรกต้องมาทำอันนี้อึ๊บยิปปี้ ยิปปี้ โอเคได้อยู่นะครับ ต่อไปไปทำอันสีขาวอันนี้ เขตนี้โลกโอเค เขตนี้โลก กับปักกับปักกับปัก กับปักกับปักเอ้ยโอเค เย้ โยเฮล อย่านะอย่านะเอ้ยโอเคไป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 ได้สวย ต่อไป quest แดง อุ้ยอุ้ย ไม่รู้ว่าทำไปก่อน โอเค ได้อยู่ครับมามามา ชินเอาชินเอาก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาชินเอาก่อนชินเอาก่อน โอเค ได้แล้วได้แล้ว สมัยอะอือสมัยอะอะ <laughs> ถึงกับร้องเพลงไปด้วยเลยนะครับโอเค อันสุดท้ายอันเนม โอเค จัดให้ครับ โอเค อุ๊ย โอ้โห ยังแหลก มันแหลกอะ คนเขาน่าจะเห็นนะครับ คือผมยังแหลกอะ ยูชนะเว้ย อ่ะ เล่นเพลินเกินไปขออีกตาหนึ่ง ตาสุดท้ายแล้ว มา และจะรอบตัดสิน ไฮดูโอเค เอ่อผมผมผมจะหิว โอ้ย เกือบแล้ว ผมจะทำ quest แดงก่อน หรือเปล่า ทำไอ้พวกนี้ก่อนก็ได้ แต่ถ้ามันไม่เห็น โอ๊ย ทำไอ้ quest แดงดีกว่า โอเค มันจะอีกเป้าเอ้ย ระหว่างนี้ นั้น เฮ้ย quest แดงมาแล้วเว้ย มาแล้ว ชินเอา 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 ที่สตาร์ท โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วมา เอ้ย เดี๋ยว ชินเอาทำไมมันไม่นับมา เฮ้ย มันน่าจะเห็นนะ เห็นไหม โอ้ ไม่เห็น ชัวร์ สบาย ตรงบันไดนะครับ อย่า โอเค ใช่ปะเนี่ย อย่า ตรงสตาร์ บันไดนะครับ โอเค เฮ้ย มันเห็นปะเฮ้ย มันไม่สังเกตเลยอะ เข้าบอยอะไรไม่สังเกตเลย เฮ้ย มันจะง่ายเกินไปแล้วนะเนี่ย ใช่ปะ ง่ายอย่างนี้ก็วิ่งเลยสิครับ มาวิ่ง เดี๋ยว วิ่ง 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 เอ้ย ใจเย็น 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 โอเค ไม่ใช่ตอนนั้น ตอนนั้นร้องเพลงอะไรนะ <laughs> จำไม่ได้ แต่ตอนเนี้ยจะร้องเพลงเอากูใส่ยางมากกว่า โอเค โอเค Wave as Goobers ฮะ เอ้ย ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว ไอ้เขียวๆนี่ใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยว คลิกเขียวแบบนี้ไม่เคยนะ ไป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 เรื่อยๆ กูเบิร์คืออะไรอ่ะ คืออันนี้หรอ โอ้ไม่ใช่ แต่ต้องเนียนทำไปเรื่อยๆนะครับ เออ ทำเดินให้เหมือน เดินให้เหมือนบอทเขาหน่อย เฮ้ย เขาสงสัยผมปะ ตามตามเขียว ตามชาเขียวไป ตั้งชื่อให้เลยชาเขียว Enter หายเอา Enter Enter ยูชนะเว้ย Hunter ชนะ โอ้โห เกมนี่อย่างสนุกนะครับ ใครอยากเล่น ชื่อเกมอยู่ที่ มันข้ามไม่ได้อ่ะ มันเป็นคาวบอยแล้วอ่ะ ทำไมอ่ะ มันเร็วขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ อีกตา จะไป จะโกหกผู้ชมไปไหน โอเค คือเล่นแล้วมันมันนะครับ ใครที่อยากเล่น ก็ เอ่อ ชื่อ ชื่อเกมอยู่ที่ใต้ เอ้ย อยู่ อยู่ที่ชื่อคลิปวิดีโอนะครับ ใครอยากเล่นก็เอาได้เลยนะครับ อืม อ่า สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดี